สวัสดีครับวันนี้จะพามาเที่ยวเรือนคุณแม่ เป็นรีสอร์ทที่ จองค่อนข้างจะเต็มแน่นคิวเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยวลอง ไปชมกันว่าเป็นยังไง อ้าวมาถึงเกาะโพอุทัยธานีแล้ว อ๋อบ้านอยู่นู่นอยู่นู่นบ้านเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน นี่เป็นต้นไม้เก่าๆ ฝั่งหน้านี่เป็นอะไรแม่น้ำท่าจีน เอ้ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยา ไอ้นี่แม่น้ำอะไร เป็นไง นี่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เราเดินข้ามมา เนี่ยจากเรือนคุณแม่ นี่ตรงนี้เป็นร้านอาหาร เดินคุณแม่ ก็เดินมา นี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นเป็นโค้งพอดี เรือนคุณแม่ เนี่ยครับ ก็จะมีประตูกั้นเนี่ยเวลาเข้าออกเราก็เปิดออกปิดออกเองใช่ไหมหลังหกโมง หลังหกโมงก็พนักงานจะไม่มีอยู่แล้วเราก็บริการตัวเองไม่มีใครอยู่ แล้วก็อยู่กันเอง นี่ก็มาแจ้งลงทะเบียนตรงนี้ ก็ซื้อของกินอะไรตรงนี้ได้ แล้วก็พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้กี่โมง
แปด
นี่ว้าว
เช้าไม่เกินสิบโมง
พรุ่งนี้แปดโมงเช้าถึงสิบโมงก็เลือกอาหารเดี๋ยวเราจองเนี่ยเขาจะถามแล้วว่าเลือกอะไร ก็มีอะไรบ้างนะมี
โจ๊ก
มีโจ๊กมี
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ก๋วยจั๊บ
เออเนี่ยรถก็ไปจอดฝั่งโน้นมีทางเข้าสองช่องนะแล้วก็ก๋วยจั๊บ ผมเลือกข้าวมันไก่กับก๋วยจั๊บ เข้ามา ก็จะเป็นทางเดินทางเดินนี่เขาปูมา ตรงนี้ก็เป็นที่พักหลังแรกเนาะ เป็นที่พักหลังแรก
เรือนมะปราง
ชื่อเลยนะ
เรือนมะปราง
เรือนมะปราง มีต้นมะปรางเยอะมั้ง เออแล้วนี่หลังที่สอง ก็จะมองไม่เห็นกันหรอก จะมองเห็นก็ต้องก้มอ่ะ อืม วันนี้เป็นวันจันทร์นะผมมาพัก กันสองคน
เรือนมะม่วง
ไอ้นี่เรือนมะม่วงมีต้นม่วงอยู่ในข้างๆนี่เลย เออ ไอ้นี่ยิ่งไกลใหญ่เพราะบันไดขึ้นมาอยู่ข้างหน้า
อันนี้เรือนชมพู่
ไอ้นี่เรือนชมพู่นะ
หลังที่สาม
นี่ หลังที่สาม เรือนชมพู่ อืม นี่ก็เป็นสวนหย่อมมีส้มโอ ขาวทองดีมั้ย ชัยนาทชัยนาทไงมันอยู่ติดกัน นี่ผมอยู่หลังสุดท้ายเลย แต่จริงเลยหลังผมไปมันก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะ
ใช่อย่างที่
ชื่อชื่อเรือนอะไรเดี๋ยวดูก่อนเป็นหลังเล็ก
เขาเล็กฝรั่งห้องเรา
ๆเรือนอะไรไม่รู้นะมันบังพอดี อ่านี่เรือนอะไรสมุตุด
ละมุดมั้ง
ละมุดละมุด
โอ้โหกระท้อนดังหนึ่งตุ๊บ
กระถอนล่วงลงหลังคา น่าจะเป็นเมทัลชีตดังมาก
เราอยู่เรือนกัน
นี่อะไรนี่ต้นอะไรเล็บคุดอ่ะ
ไม่น่าใช่
เราอยู่เรือนกระท้อน
เราก็จะได้ยิน
ได้ยินนะมึงสนุกกันทั้งคืนแล้ว โชคดีอะใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลยนะ อืม ไหนเดี๋ยวเปิดห้องดูดิว้าวไหม อ๋อมันเป็นประตูเลื่อนเนาะ
เข้าไป
ประตูเลื่อน ตาย
งานเขาไม่เปิดให้เราละ
นี่เป็นแบบญี่ปุ่น เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อน มีโต๊ะนั่งอันหนึ่ง มีโต๊ะนั่งอันหนึ่ง มีโทรทัศน์มีตู้เย็น
เขามีรองเท้าอะไร
ไอ้วายอ่ะไม่ได้มา
เดี๋ยวเราขึ้นมา
แล้วก็ไม่ได้มาแช่ไงเดี๋ยวมาเสีย มีแอร์หนึ่งตัว พัดลมหนึ่ง แล้วก็แอร์สองตัว พัดลมหนึ่งตัว แล้วก็เป็นที่นอนยกพื้นนะ ยกพื้นประมาณสามสิบเซน ยกพื้นสามสิบเซน ตัวนี้ เอ้ย สามสิบเซน นี่ มีโทรทัศน์มีตู้เย็น แล้วก็มีโต๊ะหน้า ไอ้นี่ก็จะมี กาแฟให้สองซองเป็น three in one แล้วก็อะไรเนี่ย
ขนม
อ๋อมีขนมให้
ขนมกินเล่น
ขนมขบเคี้ยวเล่น แล้วน้ำนี่เราใส่เองนะ น้ำนี่ใส่เอง
ก็ยังไม่ใส่ให้เรา
อืม
ใส่ตอนต้ม
ก็ยังไม่ใส่ให้ อืม เป็นน้ำสิง มีถังขยะให้ ในห้องน้ำ มาห้องน้ำ
มีไดร์เป่าผมหนึ่งอัน
ไหนไหน
ข้างล่างสำหรับผู้หญิง
อ๋อ
นี่
มีโถชักโครก เออ มีที่ฉีดก้น มี แล้วมีอะไร มีที่ฉีดอะไรเนี่ย
กิน
ที่ฉีดกิน ผ้าเช็ดตัวให้สองผืน เออ
ภาชนะ
ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งสองผืน อ่างล้างหน้า มีไม้แขวนเป็นเป็นไม่ใช่มีตู้นะไม้แขวนห้องแต่งตัว เรามาดูห้องอาบน้ำอ๋อยกขึ้นขึ้นมา ห้องอาบน้ำ อืมห้องอาบน้ำ มี shower ไม่ไม่ไม่ใช่ shower โทษอ่า มีเครื่องทำน้ำอุ่น อืมที่แขวนผ้าอยู่ข้างในเนาะ จะเปียกหรือเปล่า อืม แล้วก็เป็น มีสบู่ charcoal มีผ้ามี เหมือนโรงแรม อ่า สามสี่ดาวทั่วไป อืม เนี่ยครับ ก็ใหญ่อยู่นะ ห้องใหญ่อยู่
แอร์สองตัว
แต่ประตูเป็นประตูเลื่อน เฮ้ย ล็อกไว้ป่ะ
เปิดแล้วแต่เปิดไม่ออก
เออ ถามน้องมันทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ อ่า เปิดออกมาข้างนอก
เออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
ชอบ เดี๋ยวปิดกัน
มีต้นยี่หร่า ภายนอกก็มีต้นยี่หร่ามี ตัวนี้ก็จะใช้บานหน้าต่าง บานหน้าต่าง แล้วก็ติดกระจกเปิดอ่ะ ตัวนั้นยกระดับมาสามสิบเซนเนาะ ก็เป็นที่นั่งได้ด้วย แต่ติติตรงว่าไอ้เนี่ยมันมันเล็กไปหน่อยนะนั่งกลัวร่วงไปนะ ต้องนั่งข้างล่างนั่งกับพื้นนะห้อยขาลงไป อืมติว่ามันตรงนี้มันแคบไปนิดหนึ่ง
บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน
เออเหมือนอยู่บ้านเนี่ย อยากทำอะไรก็ทำ ระวังไอ้นี่มันร่วงนะเนี่ย อ่า เนาะ ไอ้นี่ใบชะพู กระท้อนร่วงเพียบเลย ไอ้นี่เป็นบ้านของเราแล้วเราเก็บกินได้นะกระท้อนเนี่ย
ได้เราจ่ายเงินแล้ว
สองพัน
เราจ่ายเงิน
หลังละสองพัน
เราจ่ายเงินแล้วได้กินกระท้อน
โอเคครับ เตียง เดี๋ยวเราลองมานั่งเตียงกันว่าเตียง ก็มีหมอนพิงสองลูกหมอนหนุนสองลูก อ่า เป็นผ้าปูสีขาวนะครับ ออกแข็งๆนิดๆนะครับ เอ่อ จะ ไม่รู้นะผมก็ชอบนอนแบบเนี้ย ชอบที่นอนแบบนี้แข็งๆหน่อยไม่ปวดหลัง นะครับก็นอนแล้วแต่คนชอบนะครับไอ้ที่นอนเนี่ยผมไม่ว่าไม่ไม่ไม่ ไม่คอมเมนต์นะครับ รอบๆนี้ก็ เป็นผักสวนครัวครับ เป็นผักสวนครัวก็รกๆหน่อย ผสมผสานไปด้วยดอกไม้อะไรยังไง เป็นส้มโอ มีมะม่วง มีอัญชัน มีชะอม มีบอนกระดาษ มีหมากเหลือง นี่พุทธสามสี เนี่ยครับ หลายอย่าง เล็บคุด นี่สนหอม ก็เป็นไม้ข่าขิง ฝั่งนี้จะเป็นไม้ผักสวนครัว ตรงนั้นก็มีมะกรูดละมุด นี่ต้นอะไรเนี่ยตายไป ยังไม่ตาย ไข่เน่า อ๋อ นี่ต้นไข่เน่า นี่ขึ้นไปในต้นไข่เน่า โธ่ยามเย็น ฝนตก ว่าอย่าไปปั่นจักรยาน เปลี่ยนชุดอาบน้ำ ฝนตกซะแล้ว
ระวังลื่น
นี่ก็ยังตกอยู่นะครับ ลินๆอยู่
ฟ้าได้อยู่
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินดู เช้าๆก็มานั่งหน้าบ้านชมวิว มันก็มีต้นไม้เยอะ มันก็ดูเหมือนร่มรื่น มีสีเขียวดูแล้วมันก็สดชื่นนะครับ แล้วเมื่อคืนบวกกับเมื่อคืนฝนตกด้วย ช่วงเช้าตื่นออกมานั่งข้างนอก เมื่อคืนนี้มีฝน ไม่ใช่เมื่อคืนตอนช่วงเย็นๆก็มีฝนตกมา กลางคืนก็มีปล่อยๆมา อากาศค่อนข้างเย็น อากาศสบายๆครับ นี่ครับ เรือนกระท้อน เพราะมีต้นกระท้อนอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็มัน private พอสมควรนะครับ แต่ก็มีเรื่องตื่นเต้นอยู่ทั้งคืน ตื่นเต้นเรื่อง เนี่ยครับ ดูข้างบน ก็จะมีลูกกระท้อนร่วงลงมา ปุ้งปังปุ้งปังใครไม่เคยนอนบ้านไม้หรือบ้านสังกะสีมันจะดัง เนี่ยครับ ดูกระท้อนมันร่วงมา มันก็จะดัง ปุ้งปัง ปุ้งปัง ปุ้งปังทั้งคืน เนี่ยครับ ข้างล่างนี่ที่เรานั่งห้อย ห้อยเท้าอยู่เนี่ย เนี่ยครับ ข้างล่างก็เป็น เชพูงามดีเหมือนกันนะครับ เฮียป๋องมองไอ้แกงหอยขมนี่ได้เลย เขาก็ปิดกั้นด้วยต้นโมก โมกมัน ข้างล่างก็นั่งชิวๆ นี่ก็จิบกาแฟไปด้วย เขาก็จะมีกาแฟให้ในห้อง ประมาณห้าสิบเซนที่ยื่นออกมาไว้ให้สำหรับให้นั่ง เช้าๆก็มานั่ง จิบกาแฟ กับที่นั่ง เหมือนอยู่บ้านครับ มีความสุข เป็นบ้านไม้มันก็แสดงถึงความอบอุ่น ก็มีอาหารเช้าก็มีข้าวมันไก่ มีก๋วยจั๊บ แล้วก็มีขนมถั่วแปบ มีผลไม้ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้เนี่ยก็จะมาบริการให้ ส่วนกาแฟขนมปัง น้ำเปล่าก็บริการตัวเองนะครับ ที่เคาน์เตอร์ ทีแรกผมก็ไม่กล้าครับ
ก็ยังไง ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเฮียป๋องด้วยนะครับ ก็มีบรรยากาศหลายอย่าง มีอาหารเช้ามีอะไร ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่เฮียป๋องแนะนำนะครับ แต่จองยากมากเสาร์อาทิตย์นี่จองกันเป็นเดือนครับ เราเลยจองวันธรรมดา จองวันธรรมดานี่ก็เป็นเดือนกว่าจะได้ พอดีเรามีธุระ ด้วยครับ เราก็เลยมา